ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ป่าสายซิ่ง Channel อี พี สี่ ครับ วันนี้เรามา ขับ รถทัวร์ที่เกม Bus Simulator Indonesia ครับ ช่วงนี้ผู้โดยสารรออยู่ เดี๋ยวเราก็จะรีบไปกันนะครับ รู้สึกว่าภาพจะ แหลกแหลกนิดนึง แหลกนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่า โทรศัพท์กำลังโหลด มันโหลดช้านิดนึงครับ ผู้โดยสารก็น่าจะอยู่ตรงโน้นอะ อยู่ตรงโน้นแหละ น่าจะตรงโน้นนะครับ บาย บาย เริ่มกันเลยครับ รับคนรับคนครับ เดี๋ยวดูรถทัวร์ รถทัวร์ รถทัวร์คันนี้ผม ผมแบบว่า ใส่สีม่วงกับสีขาวมาครับ สวยดี แต่ว่ามันเป็นสีดำครับรถคันนี้ น้ำมันเหลืออยู่ หกสิบ ลิตรนะครับ ตอนนี้ ผู้โดยสารเหลืออยู่ หนึ่งร้อยสามสิบ ได้ น่าจะได้มาอีกห้าคนแหละ เนาะ ว่าจะต้องไปเติมน้ำมันนะครับ น้ำมันจะหมดแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเสียงนะครับ อันนี้ อันนี้น่าจะดังไป ลดเสียงประมาณนี้เนาะ น่าจะประมาณนี้นะครับ สูว่ามีรถคันหน้า รถคันหน้าแล้วก็จะแซงนะครับ ดูกระจกให้ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปรับคนก่อนครับ รับคนก่อน เชฟ เชิญขึ้นได้เลยครับ อย่าลืมฉีดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะครับ รถคันนี้บริการ face shield face shield นั่งกันได้นะครับของคุณครับ มี face shield กั้นตรงข้างๆรถแล้วนะครับ ตรงทั้งตรงกลาง ตรงกลางเบาะรถ นั่งติดกันได้เหมือนเดิม แต่ว่า แต่ว่าต้องมี face shield กันเอาไว้ไม่งั้นมันจะติด มันจะติดเต็มคันรถนะครับ แล้วเราก็จะ แล้วเราก็จะไปไม่รอดครับ เพราะว่า ติดโควิดกันครับ ติดโควิดกันมันก็ไม่น่าจะรอด เราก็เลยทำแบบว่า เอา face shield กั้นตรง ด้านข้างเบาะ ตรง ตรงกลางไปเลยครับ ตรงกลางทั้งสองด้านเพื่อที่จะ ป้องกันโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ฮะ ไปไปไปเราก็จะรีบรับคนนะครับ เชิญขึ้นได้เลยครับ ไป ไปแล้วเราเริ่มรถคันหน้าแซงไอ้รถคันหลังแซงแล้วครับ คราวที่แล้วเนี่ยเล่นมันมันต้อง มันต้อง restart อ่ะถ้าไม่งั้นเข้าเกมนี่มันจะให้ผู้โดยสารลงอีกเราก็ไม่ได้ถอยรถไง เราก็ต้อง เราต้องทำแบบนั้นอ่ะแต่ถ้าเราไม่ถอยรถออกมาแล้วแล้วก็ไปรับเงิน รับเงินมาอีกรอบหนึ่ง ก็คือ เกมก็จะค้างไปเลยไม่สามารถกลับคืนแก้คืนได้อีกเลย เราต้องวิธีนี้ก็ไม่ยากครับแค่ ให้เรา restart หรือไม่ก็กดปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่นะครับให้ให้มันเปิดได้นะครับ ให้ให้เกมมันคืน มันคืนนะมันจึงจะได้นะ เด้งไปรอบสองแล้วเนี่ยตั้งแต่ตอนอยู่ในเมืองแล้วก็มารอบนี้เห็นปะ อืมผู้โดยสารน่าจะมีเต็มล้าทางเนาะ เชิญขึ้นได้เลยครับ ไป เอ้ย ปั๊มน้ำมันแถวนี้มีปั๊มน้ำมันไหมเนี่ยมีน้ำมีน้ำมันให้ผมบริการไหมครับเนี่ย ไฟแดงด้วยปกติเลี้ยวเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะ เนี่ย เอา เอาแล้วครับ สวยแล้วครับ สวยแล้วขึ้นฟุตบาทไปเลย ตูม ขอโทษนะครับจะแซงรถสองคันนี้นะครับขออภัยด้วยนะครับ ไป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  นิดเดียวเองครับไม่พังหรอกรถไม่พังนะครับ เกมนี้สามารถชนกันได้นะครับ เลี้ยวขวาเราต้องหยุดไฟแดง เออไปไปไป ปกติเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดอันนี้ อันนี้เลี้ยวซ้ายหยุดนะมันเป็นบางบางบางข้อกฎนะ อันนี้มันเป็นข้อกฎของผมที่ต้องเหมือนประเทศไทยอ่ะจริงไหมครับ ก็เป็นคนไทยที่ ชอบขับรถในอินโดเพราะว่ารถมีแต่คันเท่ๆ นะครับ เนี่ยเห็นไหม รถไม่พังด้วยครับ ไม่เห็นเป็นไรเลยไม่เป็นรอยเลยครับดูดิ อารมณ์แบบ อารมณ์แบบเหมือนเอารถของเล่นมาครับอารมณ์เหมือนเราเล่นเล่นรถของเล่นนะของเล่นแล้วชนแล้วก็ไม่พังอะครับประมาณนั้นเลยครับ ไปไปไปแล้วก็ยิงยาวกันต่อนั่นนั่นนะปั๊มน้ำมัน เออฝ่าไฟแดงไปเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะรีบไปเติมน้ำมันนะครับ ปกติเราไม่ต้องเติมก็ได้นะห้าสิบหกลิตรเดี๋ยวเติมสำรองไว้ก่อน น่าจะเหลือบขสอีกที่เดียวแหละ เราแล้วเราก็ต้องหยุดไฟแดงก่อน พอเราเลี้ยวขวาไง เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ชึบ โอ้จี้เยอะเกินไปเดี๋ยวเว้นระยะห่างนิดนึง เว้นระยะห่างโควิดซะหน่อยครับรถก็เป็นได้เหมือนกันนะโควิดสิบเก้าเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาก่อนนะครับ เลี้ยวขวาเติมน้ำมันนะครับ แล้วแล้วแล้วรถรถจะเลี้ยวยังไงนี่ เลี้ยวได้บ่นี่เลี้ยวได้บ่นี่ พี่ครับ เลี้ยวได้ไหมครับฮัลโหล ชนได้ไหมเนี่ยจะชนไหมเนี่ย อุ๊ยนั่นไง ชนแล้วครับยังไม่ชน เกือบชนครับ จะรีบไปเติมน้ำมันดีนะเข้ามาได้ไม่งั้น ไม่งั้นชนกันตั้งนานแล้วครับอันนี้เข้าได้อยู่โชคดี นี่ทุกคนครับมันเติม มันเติมน้ำมันแบบฟรีได้เลยครับให้ให้เรายื่นโฆษณาให้พนักงานปั๊ม นะครับ แล้วก็ต้องรอครับผม ไป เติมฟรี เติมฟรีของไม่คิดตังค์เลยครับแค่ยื่นโฆษณาก็ได้ได้ได้เติมฟรีแล้วไม่ต้องเสียตังค์เลยครับ ไม่ต้องเสียตังค์เลยครับเห็นปะ เงินไม่ขึ้นเลยฮะขึ้นแต่ตรง ตรงลิตรนะ ขึ้นแต่ตรงลิตรนะครับ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย สังเกตว่าตรงนี้ข้างล่างก็จะเป็น ตอนนี้เราได้กี่ลิตรแล้วแล้วตรงนี้ก็ไม่ขึ้นเราก็จะไม่ได้แสดงเราก็ไม่ได้จ่ายตังค์ตรงนี้ครับ เราไม่ต้องเสียตังค์เลยครับ ตอนนี้ได้สองร้อยลิตรแล้วไม่ได้ดูว่าน้ำมันได้กี่ลิตรนะครับไม่แน่ใจเดี๋ยวก็ต้องขออภัยด้วยนะขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ดูลิตรนะครับ เมื่อกี้ท่านผู้ชมได้เห็นไหมครับว่าน้ำมันได้กี่ลิตรลองคอมเมนต์คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยครับว่าน้ำมันได้กี่กี่ลิตรแล้วครับ คอมเมนต์ได้นะครับผมไม่ได้ดูแล้วครับ ไปไปยินยาวกันต่อครับ สัมชา เดี๋ยวจะจัดสัมชาให้นะครับ สัมชาเฟี้ยวไหมครับอุ้ยอุ้ยชน สัมชาสัมชาให้นะเอาลิงแมปไป สัมชาสัมชาไปหลายชุดเลยนะครับ ชาสัมชา อันนี้มันสามชาอินโดมันไม่ใช่สามชาบ้านเราอะสามชาบ้านเราเราต้องไปอัด อัดเสียงเป็นเพลงก็ได้หรือเป็น เป็นเครื่องบันทึกเสียงก็ได้นะที่เราพูดอะเอาไปบันทึกเพลงบันทึกอะไรก็ได้อะแล้วแต่ แต่ว่ามันต้องมีแอปแอปพลิเคชันที่เป็นตัวลำโพงอะ ให้ไปเข้าไปโหลดถึงจะได้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าทำแบบนั้นได้หรือเปล่า mod mod สามชา mod สามชา เออ มีถึงสองมีแค่ สี่ อี พี เท่านั้นนะส่วน อี พี แรกเดี๋ยวจะพามาโชว์โชว์ขึ้นเขานะ เดี๋ยวติดตามดูได้นะครับ ขับรถไฮโซบัสแบบ แบบนี้เลยเหรอเนี่ย ขับรถแค่เก้าสิบหกกิโลอันนี้เกือบถึงเกือบถึงภูเขาจนชันแล้วนะครับ เอ้ยทำไมสองคันนั้นขับช้าจังเลยอะซอกแซกไม่ได้เลยครับ ช้าจังเลยอะ ช้ามากๆครับ กฎที่นี่เขาทำมันแบบนี้เลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวผมจะรับผู้โดยสารนะครับ อีดนี่รับแบบนี้เลย เชิญขึ้นได้เลยครับ ไป นะสองคันนั้นแซงเลยครับ ผมแซงได้คนเดียวคนคันอื่นยังแซงครับนั่นไงเห็นปะรถสิบล้อแซงน่าจะแซงรถคันสีขาวมั้งคันหน้า อ่ะรับผู้โดยสารก่อนแป๊บ เปิดไฟเลี้ยวด้วย ชึบอ้าว ชนหลังคาที่ท่ารถอีก ดีนะไม่เหยียบผู้โดยสารเชิญขึ้นได้เลยครับ รถจะเริ่มออกแล้วนะครับมีของว่างให้ผมมันวันนี้มีของว่างให้ทานด้วยนะครับ ของว่างน่าจะมีไม่เยอะแหละแค่ประมาณ ประมาณหนึ่งถึงสองชุดได้อะ เป็นเป็นไอขนม ขนมเบอร์เกอร์เป็นไฟนะแล้วก็น้ำอัดลมอีกสองแก้วเป็นน้ำเปล่าแล้วก็อ้าได้ได้ได้รถไหลรถไหลเชิญขึ้นได้เลยครับมีของว่างให้ทานด้วยนะครับ เราไม่ต้องบอกแล้วนะว่าจะเว้นระยะห่างไว้เพราะว่าเราใส่ไอที่ face shield เข้าไปแล้วใส่ face shield ไว้แล้วแล้วก็ ใส่ที่ฉีดพ่นก่อนขึ้นรถนะฮะ ตรงประตูด้านข้างคนขับแล้วก็ด้านหลังรถนี่แหละครับเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยชึบชึบชึบอย่างเงี้ยอุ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 ้ยลืมรับผู้โดยสาร อ้าวใส่เกียร์ผิดอีก ไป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  ไป เกือบเกือบไม่เห็นนะ เชิญขึ้นได้เลยครับมีของว่างให้ทานนะครับ ไปไปมีของว่างให้ทานของว่างให้ทาน เป็นผมมีเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายให้ผู้โดยสารกินนะแต่ว่าอาจจะระวังหน่อยเพราะว่าโควิดสิบเก้าฮะ เป็นถุงนะข้างหลังเบาะ ไม่เยอะหรอกนะ บางทีผู้โดยสารกินหมดก็ แจกก็เอามาขึ้นใหม่ก็ได้เราไม่เห็นจะห่วงเลยครับ ไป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  go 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 ครับ แซงตลอดเลยอะ รถคันหลังเขารอเขารอเขารีบไปเขาจะรีบไปหาธุระ หรือไม่ก็รีบไปทำงานแหละ ว่ารับผู้โดยสาร ตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านแต่เราเข้าไปไม่ได้ นี่ตรงนี้มีทางรถไฟด้วยแต่ว่า แต่ว่ามันไม่มีรถไฟวิ่งมันมีแต่เมือง เมืองโซโล่นะครับเห็น เห็นทุกทางเลยไอพี่ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น อ้าว ฮ่า ไม่ได้ต้องวิ่งบนถนนวิ่งบนนี้ไม่ได้เลยเด็ดขาดแม้แต่แค่ตรงนี้ยังวิ่งไม่ได้เลย โอ้รถตู้พี่เจก็กระดกอีกแล้วอะ เห็นตั้งแต่ตั้งแต่ อี พี สามแล้วครับเขาจะเอา ข้าวข้าวกล่อง กล่องแล้วก็น้ำเปล่าแล้วเอาเงินไปแจกอะเจ๊ก็กระหนกอะ เฟซบุ๊กอะ อ่ะไปเดียวกันชืบ รถมันไหลนะ เวลาจะรับผู้โดยสารบนเขาอะ เชิญขึ้นได้เลยครับวันนี้บริการอาหารว่างด้วยนะครับ เชิญขึ้นได้เลยครับขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยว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 ถ้ามันชันเยอะเกินไปนี่คือ นี่คือเอา เบรกมือลงไม่ได้เลยเพราะว่า รู้สึกว่าในชีวิตจริงก็จะขึ้นได้เลยนะถ้ารถไหลแต่อันนี้ ขึ้นขึ้นแล้วลงอ่ะลงแล้วก็ขึ้นใหม่ครับเพราะว่าเกมนี้มันสร้างคนสร้างเกมเขาสร้างมา แบบนี้นะครับเขาก็เลยสร้างมาแบบนี้วินมอไซค์ขับช้าว่ะ รถสามล้อด้วยนะ ปกติเกมที่พี่ยามาตั้มเคยเล่นอ่ะที่ที่ผมติดตามอยู่ประมาณสองล้านคนนะ ไม่ค่อยเห็นรถสามล้อเลยอ่ะ เห็นกับไม่เห็นนะ เห็นกับไม่เห็นเชิญขึ้นได้เลยครับมีของว่างให้ทานให้ท่านผู้โดยสารด้วยนะครับเชิญขึ้นได้เลยครับขอบคุณครับ รถจะไหล ชึบ ปกติว่าจะจะขับรถวิ่งขึ้นเขานี้โชว์ให้ดูอยู่แต่ว่า แต่ว่าวันนี้เราจะวิ่งลงเขาชันนะ วิ่งขึ้น วิ่งลงวันนี้เราวิ่งลงนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาขับรถเมืองนี้เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูนะครับว่า จะวิ่งโค้งในรอดแค่ไหนนะครับ โค้งในจะรอดแค่ไหนหรือไม่ฮะปกติ รถใหญ่มันต้องเอา มาผิดเลน มาผิดเลนครับ ขอโทษนะครับมาผิดเลน ปกติเลน เลนฝั่งคนขับจะมีอยู่สองเลนอันนี้มีแค่เลนเดียวฮะ ก็เราไม่รู้นี่ว่ามันมีกี่เลนฮะ อันนี้เราวิ่งลงฮะไม่ได้วิ่งขึ้น ปกติรถใหญ่มันมันต้องวิ่งวงนอกเนาะอันนี้ วิ่งวงในได้เลยฮะเราไม่ต้องกลัวว่ารถเราจะพังนะ ช้าว่าเออ แปลกดีครับ กดที่นี่วิ่งกันแบบนี้เหรอรถอะ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นวิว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  ชีวิตจริงนี่โดนด่าแล้วอันนี้ไม่เป็นอะไรอะชนกันได้ รถไม่พังนี่ ตรงนี้ครับ ปกติถ้าเป็นใน Euro Truck Simulator สอง กับชีวิตจริงนะมันจะมีเสาศาลาสูงๆ ตรงที่เราถ่ายคลิปแล้วก็เป็นศาลาตรงนี้ อันนี้เป็นบ้านอย่างเดียวฮะ นี่ฮะภูเขานี่แหละที่ผมบอกไปใน อี พี สามนะ เนี่ยภูเขาชันนะผม โชว์ปีสองพันยี่สิบเอ็ดหน่อยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปเราก็จะยิงยาวกันต่อครับ รู้สึกว่าฝนตกเดี๋ยวเราขับมุมมองที่สองกันแล้วกันนะฮะ จะได้แบบสมจริงขึ้นมาหน่อยครับ ไป โกครับ โกโก ตรงนี้ก็มีนะครับผู้โดยสาร แต่ว่าตอนวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นเขาเนี้ย ที่ลงไปตะกี้นี้จะมีอยู่สองจุดแล้วก็ตรงท่ารถแล้วก็ตรง ตรงที่เราเลี้ยวอะระหว่างตรงทางเลี้ยวอะแต่อันนี้มีอยู่แค่จุดเดียวก็คือตรงนี้ฮะมันมีท่ารถ ขึ้นหมดแล้วหรือยังอะอ้าวอยู่นี่นี่เองไปตึกสิบหกนาทีเลยครับ โอ้โห โหด โหดแล้วครับ เพราะว่าเราไปลบรูปภาพออก ลบรูปภาพที่ไม่ได้ดูนะครับ ลบแต่ของตัวเองออก ไป โกโกครับโก เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บขสครับ เอาละครับ ตอนนี้อยู่ซ้ายมือเนี่ย ลงสะพานแล้วครับ ตอนนี้ถึงบขสแล้วครับ เราก็จะเข้าไปตรงนี้มอไซค์จ๋า ไม่มีต่อแล้วครับ สุดเขตแล้วครับ นี่คือจุดสุดท้ายที่ผมมา มีนึกว่าจะมีถึง อี พี แปด ที่ไหนได้ มีถึงแค่ อี พี สี่ นะ เพราะว่าในเมือง เรากำลังฝึกทำ YouTube นะครับ ก็เลยแบบจะค่อนข้างยุ่งยากวุ่นวายนะ ก็เลยมาทำที่ก่อนตอนออกจากเมืองนะ อี พี แรกผมก็ไม่แน่ใจนะ ตั้งแต่ตอนไอ้นี้ทางด่วนอะนะไปดูดิว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ ดูดิว่าจะลงกันหมดไหมฮะ หมดเลยอะโอ้โห แล้วได้มาตั้งแสนเจ็ดพันอันนี้ ถ้าเราไม่โฆษถ้าเราจะโฆษณาเราจะได้สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนะ ไปโฆษณาครับ ไป ได้ตังโฆษณาแล้วครับ โอ้โห ดูดิครับ โหดมาก ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับผม